11 แนวคิดและปรัชญาชีวิตจากขงเบ้ง 1. แรงบันดาลใจและการพัฒนาตนเอง ลิขิตฟ้า หรือจะสู้มานะตน เพราะแสวงหามิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส ถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มี ความคิดดีแต่ไม่ลงมือทำก็ไร้ความหมาย ทุกการกระทำย่อมมีครั้งแรกเสมอ ก้าวแรกมันอาจจะยาก เพราะการเริ่มต้นมันยากเสมอ อย่าท้อถอยหากยังมีลมหายใจ ความสำเร็จแต่ละคนมีเส้นขีดไม่เท่ากัน อย่ามัวแต่โทษโชคชะตา หากคุณไม่แสวงหาโอกาสให้ตนเอง สิ่งที่คุณควรสรรหาคือแรงบันดาลใจ ทำตัวให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ 2. การตัดสินใจและความคิดรอบคอบ เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร เล่นหมากรุกอย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว คิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป สติทำเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ วิธีลืมอดีตที่ดีที่สุดคือทำปัจจุบันให้น่าจดจำ อย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต 3. ธรรมะคำสอนและมุมมองชีวิต เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต นกทำรังให้ดูไม้ ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ยาดีมักมีรสขม คำแนะนำที่ดีมักไม่เสนาะหู อย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่ามันไกล การมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาแต่ถูกต้อง ดีกว่ารวยแต่ไร้คุณค่า 4. การรู้จักตนเองและไม่หวั่นไหว อย่ามัวแต่สนใจว่าคนอื่นจะเห็นเราเป็นอย่างไร อย่าสูญเสียตัวตนเพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักคุณ อย่าประเมินตัวเองจากความสำเร็จของคนอื่น หาที่สงบร้อยที่ยังไม่ดีเท่าสงบที่ใจตน รู้จักคนร้อยคน ไม่ดีเท่ารู้จักตนเพียงคนเดียว 5. การพูด การฟัง และการใช้คำ เมื่อใครสักคนทำผิด อย่าเพิ่งตำหนิเขา ไม่ระวังปากจะได้ศัตรู ไม่ระวังหูจะเสียญาติมิตร คำพูดที่ถูกเวลาเหมือนฝนที่ตกถูกตำแหน่ง ข่าวลือมักถูกสร้างโดยคนที่เกลียด อย่าปล่อยให้บางคำพูดเลยเวลาที่ควรจะเอ่ย 6. ความมิตรภาพ ความสัมพันธ์ และคนรอบตัว ไม่สำคัญว่าตอนรวยจะอยู่กับใคร สำคัญคือตอนที่ไม่มีอะไร ใครยังอยู่กับคุณ ความสำคัญของการมีเพื่อนไม่ได้อยู่ที่มีกี่คน แต่อยู่ที่มีใครบ้างต่างหาก วันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นประสบการณ์ของใครบางคน จงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบขี้หน้าคุณ พยายามออกห่างจากคนมองโลกในแง่ร้าย 7. ความยุติธรรม คุณธรรม และการให้อภัย คนที่ขอโทษก่อน คือคนที่กล้าหาญที่สุด วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน คือวันที่ได้ทำบุญและให้อภัย อย่าสวดมนต์แต่นินทา อย่าทำทานแต่เอาเปรียบ หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกรรมหนีไม่พ้น 8. ความล้มเหลว บทเรียน และการกลับมายืนได้ ความทุกข์และเจ็บปวดเข้ามาเพื่อมอบคำสอน ข้อดีของวันที่เราอ่อนแอที่สุดคือ มันจะกลายเป็นวันที่เราเข้มแข็งที่สุด บางครั้งเจ็บจนอยากตาย แต่สุดท้ายยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตจะรู้สึกแย่ ไม่มีอะไรแน่นอน ขนาดละครยังมีตอนต่อไป 9. ความเปลี่ยนแปลงและสัจธรรมของชีวิต ชีวิตคนเราก็เหมือนกับพระอาทิตย์ มีขึ้นก็มีลง ใบไม้แม้จะอยู่สูง วันหนึ่งก็หล่นเหมือนกัน สิ่งที่ย้อนกลับไม่ได้คือเวลา สรรพสิ่งแค่ยืมมา อย่ายึดไว้ 10. ภาวะผู้นำและการบริหาร การบริหารคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่น อ่านคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น อย่าให้ท้ายคนพาลและอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า 11. ปรัชญาเปรียบเปรยสั้นๆ ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น ตาสามารถมองเห็นสิ่งไกลได้ แต่ไม่เห็นคิ้วตนเอง ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย ฝนตกถูกจังหวะ ไม่ต้องมากก็ชุ่มฉ่ำใจ โลกนี้กว้างใหญ่สำหรับคนใจกว้างเสมอ